สนับสนุนโดย การบินไทย รักคุณเท่าฟ้า ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชน
วันนี้มีสีสันจริงๆครับ
แต่ว่าสีค่ะ
ผู้ผู้ที่จะมาเล่าเนี่ยมีสีสันมากๆเชิญเลยครับ
<laughs> ติดตามจากคุณทรายพิมพ์รัชดาค่ะ
สวัสดีค่ะ
บอกว่า วันนี้ชุดสนุกมากค่ะ
สีสันค่ะเหลืองแดงค่ะ เป็นธรรมศาสตร์นะคะศิษย์เก่าสมัครธรรมศาสตร์
เหลืองชมพูหรือเปล่าคุณทราย
เหลืองแดงไงธรรมศาสตร์ใช่ไหมคะ รุ่นพี่นั่งอยู่ตรงนี้
โอเค
ค่ะ
ไป
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้นะคะสีสันของเรานะคะก็มีเรื่องราวที่มาเอาใจคนรักสัตว์ โดยเฉพาะผู้ที่รักแมวนะคะ หลายๆคนอาจจะคิดว่าแมวนั้นนะคะเป็นแมวที่แบบเย่อหยิ่งนะคะไม่ค่อยเอาใจใคร ไม่ค่อยเคลียร์คลอคน แต่วันนี้เราจะมาพบกับเจ้าแมวตัวนี้นะคะ ที่รักแล้วก็คอยดูแลเอาใจสัตว์อื่นๆ จนได้ฉายาว่าเป็นแมวบุรุษพยาบาลค่ะ แมวตัวนี้นะคะมีชื่อว่าราดาเมนนะคะซึ่งเป็นอดีตแมวจรจัดที่ถูกเลี้ยงดูอยู่ที่สถานสงเคราะห์สัตว์ วงจรปิดนะคะในบิดกอสทางตอนเหนือของโปแลนด์ ถูกนำตัวเข้ามารักษาที่นี่นะคะเมื่อในปีที่ผ่านมาด้วยอายุตอนนั้นเพียงแค่ประมาณ สอง เดือนเท่านั้นเอง จากอาการติดเชื้อในระบบหายใจ โดยคุณลูซีน่านะคะสัตวแพทย์วัย สี่สิบหก ปี ผู้ดูแลก็ได้บอกว่าเจ้าราดาเมนส์ตอนนั้นนะคะมีสภาพที่แย่มาก เรียกได้ว่าป่วยหนักจนเจ้าหน้าที่เกือบที่จะตัดสินใจฉีดยาให้เขาไปอย่างสงบแล้วนะคะ แต่ เจ้าเหมียวตัวนี้ก้าวชีวิตจริงๆ ไม่ยอมแพ้นะคะ จนกระทั่งใช้แรงฮึดสุดท้ายต่อสู้กับอาการป่วย จนหายดีราวกับปาฏิหาริย์เลย และมันก็ยังอาศัยอยู่ในสถานสงเคราะห์นี้ นับแต่นั้นเป็นต้นมาค่ะ แต่ราดาเมนส์ไม่ได้อยู่เฉยๆค่ะ เห็นไหมคะ เขาจะเข้าไปช่วยกอดนี่ ไปกอดน้องแมวที่ป่วยอยู่นะคะ ไปคอยนั่งข้างๆนะคะ คอยให้กำลังใจ แมวที่ป่วยตัวอื่นๆนะคะ เป็นไงคะ บางทีเห็นเจ็บมากๆร้องครวญครางเขาก็จะเข้าไปเลียขนให้ เนี่ย ซึ่งปกติเราจะไม่ค่อยเห็นแมวเป็นแบบนี้เนาะ ส่วนใหญ่จะแบบว่า มีชีวิตเป็นของตัวเองรักอิสระจะชอบไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่ แต่นี่ไม่เลยอยู่ประจำโรงพยาบาลตลอดนะคะ แล้วก็คอยดูแลสัตว์ที่เจ็บป่วยนะคะ เจ้าหน้าที่ถึงได้ตั้งชื่อให้มันว่า ราดาเมนส์ซึ่งเป็นชื่อของฮีโร่ในการ์ตูนเด็กที่เป็นแมวกลับชาติมาเกิดเป็นหนุ่มชาวอียิปต์เพื่อที่จะมาช่วยเด็กชายที่เคยช่วยเหลือเขาจากอันธพาลในชาติก่อน นี่ก็คือที่มาของชื่อเขานั่นเอง
อืม อ๋อนึกว่าจะคลอเคลียร์แค่กับแมวกับหมาด้วย
ใช่กับสัตว์ทุกชนิดค่ะในที่โรงพยาบาลแห่งนี้นะคะ
เป็นพยาบาลของแท้ฮะ
ใช่ค่ะ <laughs> บุรุษพยาบาลจริงๆค่ะ
น่ารักมาก
มาถึงเรื่องที่สองนะคะ ในเรื่องของการเซลฟี่นั้นนะคะ เราก็จะเห็นว่าเพิ่งจะมานิยมกันช่วงปีหลังๆนี้นะคะ แต่ที่ประเทศจีนค่ะ มีชายคนหนึ่งนะคะ ที่เขารักการเซลฟี่มาเป็น สิบ ปีแล้ว ไปดูเขากันเลยค่ะ ชายคนนี้นะคะ มีชื่อว่านายเต็งเจียจื้ออายุ ห้าสิบแปด ปี หรือคุณลุงเต็ง ประกอบอาชีพโชเฟอร์แท็กซี่อยู่ในเมืองเซินหยาง ประเทศจีนนะคะ คุณลุงเต็งนั้นมีนิสัยที่ชอบยิ้มให้กล้องนะคะ แล้วก็พร้อมๆกับการเซลฟี่ร่วมกับผู้โดยสารมากหน้าหลายตา ไม่ว่าจะเป็นเด็กผู้ใหญ่ชาวต่างชาติ และผู้สูงอายุไม่จำกัดเพศไม่จำกัดวัยนะคะ เขาก็จะถ่ายเซลฟี่นั้นสะสมเอาไว้มากถึง สามหมื่น รูปเลยทีเดียว จนได้รับการบันทึกสถิติจากเซี่ยงไฮ้ Big World Guinness Record นะคะ ซึ่งเป็นหนังสือบันทึกสถิติแห่งชาติของจีนเลย คุณลุงเต็งได้เล่านะคะว่าจุดเริ่มต้นของการถ่ายเซลฟี่นั้นก็เกิดขึ้นเมื่อ สิบ ปีก่อน จากการที่เขานั้นรับนักท่องเที่ยวคู่หนึ่งขึ้นรถในช่วงฤดูหนาว ที่อุณหภูมินั้นติดลบถึง สามสิบ องศา
โอ
ซึ่งนั้กท่องเที่ยวเขารู้สึกซาบซึ้งมากเลยอะค่ะว่าที่โหรับเขาขึ้นมาเนาะจากอากาศหนาวแบบนั้นพร้อมเสนอทิปให้กับเขา
ค่ะ
คุณลุงคุณลุงเต็งบอกว่าไม่เอานะคะ เปลี่ยนเป็นขอถ่ายรูปด้วยกันไว้ดีกว่า เก็บไว้เป็นที่ระลึกนะคะ หลังจากนั้นคุณลุงเต็งเห็นความซาบซึ้งใจของผู้โดยสาร เขาก็รู้สึกอบอุ่นใจอย่างมาก แล้วก็ได้แรงบันดาลใจที่จะสร้างความสุขให้แก่ผู้โดยสารของเขาด้วยการเซลฟี่แบบนี้ต่อมาเรื่อยๆ ซึ่งในแต่ละวันนะคะ คุณลุงเต็งก็รับผู้รับส่งผู้โดยสารเฉลี่ยวันละ แปดสิบ คน และมีอย่างน้อยประมาณ ยี่สิบ คนที่ยอมถ่ายรูปกับเขา จากนั้นคุณลุงเต็งก็จะโพสต์รูปภาพเหล่านี้นะคะ ลงในเว็บไซต์เหวยป๋อ สื่อออนไลน์ชื่อดังในจีน ที่เหมือนกับ Facebook Twitter แบบนี้นะคะ พร้อมกับสโลแกนว่ารอยยิ้มเป็นภาษาที่ดีที่สุดค่ะ
อื
อืม
อืม
ม
อันนี้ใช้บ่อยนะคะตอนหลงทางอยู่เมืองนอกยิ้มก่อน
ยิ้มไว้ก่อนใช่ไหมคะคุณลุง
<laughs> บอกทางหน่อย
บางคนบอกว่าคุณลุงเต็งเห็นทุกภาพก็ยิ้มอยู่แบบเดียวอะ
อืม
คุณลุงเต็งก็บอกว่าก็มีแบบเดียวเพราะว่ายิ้มมาจากใจ
อ
อืื
ม
เป็น
ม
แต่บางคนยิ้มเป็นแบบเดียวเพราะอะไรรู้ไหม
ไงล่ะ เพราะอะไรคะ
โบท็อกซ์ คือมันยิ้มด้วยท่าเดียวเพราะ
คือมันตึง
หน้าตึง
มันตึง
นะมันตึง มันยิ้มไม่ค่อยได้ มันได้แค่นิดเดียว
ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะยิ้มจากใจหรือจากเครื่องมือแพทย์
<laughs> อันนี้ก็ต้อง
หรือตลกหน้าตาย
อันนี้ก็ต้องเลือกดูนิดนึงนะคะ
ตลกร้ายด้วยนะคะ
<laughs> แหมอยากเห็นคุณอภิรักษ์ไปฉีดโบท็อกซ์บ้างจังเลย ว่าจะยิ้มแล้วเป็นยังไงนะคะ
อันนี้ฉีดมาแล้ว
เอาเหรอ ค่ะคุณผู้ชมคะนี่ก็คือสีสันในวันนี้นะคะขอให้คุณผู้ชมมีความสุขมากๆวันนี้ไซลาไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ
เอาไหนยิ้มก่อนค่ะ
โอเคฮะ
<laughs>
<laughs> พักสักครู่นะครับ ช่วงหน้ากลับมาติดตาม Focus Talk ครับ